รีวิวสัตว์เลี้ยงไดโนเสาร์ทั้งหมดแบบละเอียดเข้าใจง่ายใน 1 นาที ไป ตัวแรกนะครับ raptor นะครับเวลาเราเก็บผลผลิตจะมีโอกาสที่ 2.9%นะจะสุ่มติดกลายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อว่าแอมเบอร์แต่ถ้าเป็นต้น rare ๆหน่อยนะครับก็จะมีโอกาสน้อยลง อีกความสามารถหนึ่งก็คือนะครับทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น 15% 2 สเตโกซอรัสนะครับมีโอกาส 8%เวลาเราเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเราจะได้ผลนั้นมา 2 ผล แต่ถ้าเป็นผล rare ๆมากๆนะครับก็จะมีโอกาสสำเร็จน้อยลง นอกจากนั้นนะครับจะมีโอกาสเพิ่มอีก 5%สำหรับต้นไม้ประเภท prehistoric นะครับหรือพวกต้นไม้ใน patch ไดโนเสาร์นั่นแหละ 3 ไทรเซราทอปนะครับทุกๆ 3 นาทีจะสุ่ม 3 ต้นนะครับทำให้โตเร็วขึ้น 33 นาที และมีโอกาสอีก 15%ที่จะทำซ้ำแบบเดิมอีกครั้ง 4 โทโรเด็กทิลนะครับทุกๆ 10 นาทีนะครับจะสุ่มผลไม้ 3 ผลให้ติดสถานะ Wild Stuck และมีโอกาสอีก 18%นะครับที่จะติดสถานะ Twisted นอกจากนั้นนะครับยังทำให้กระโดดสูงขึ้นอีก 14%ด้วย 5 บอนโทซอรัสนะครับเวลาเราฟักไข่นะครับตัวที่ออกมาจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและน้ำหนักมากขึ้น 5%แต่ก็จะสะสมซ้อนทับกันได้ไม่เกิน 30%ตัวสุดท้ายทีเร็กนะครับทุกๆ 20 นาทีจะสุ่มเลือก 1 สถานะในสวนของเรา และกระจายสถานะนั้นไปยังผลอื่นๆอีก 3-4 ต้น และทั้งหมดนี้ก็คือความสามารถของไดโนเสาร์ทั้งหมดนะครับไหนใครชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย